อัดตุ้มอาจจะอ่ามันมีเทคนิคของการอัดตุ้มถุงการทาบกิ่งการตอนนะบางคนอาจจะอัดไม่เป็นนะเพราะว่าการอัดตุ้มมันก็ต้องมีเทคนิค การเฉือนตา การเฉือน การติดตามันก็มีเทคนิคของมัน
ศัยเพศกับไม่อาศัยเพศอาศัยเพศก็คือให้ดูคนเป็นหลักครับก็คือต้องมีคุณพ่อคุณแม่ถึงจะเกิดลูก นะครับดังนั้นต้นไม้ก็เหมือนกันครับก็ต้องมีการผสมระหว่างเกสรตัวผู้กับตัว เมียแล้วก็เกิดเป็น ผลแล้วก็พัฒนาเป็นเมล็ดนะครับพืชหลายชนิดสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีการตอนพัฒนามาจากการตัดชำครับ พอพอเขาตัดมันสำปะหลังมันพอตัดปุ๊บเข้าไปเสียบรากจะเกิดด้านบนหรือด้านล่าง ด้านล่างนะครับที่ว่ามะละกอตอนได้ไหม อ่าจากเมื่อก่อนมีความเชื่อว่ามะละกอตอนไม่ได้ใช่ไหมครับต้องปลูกเมล็ด อย่างเดียว นะครับมะละกอมียางไหมครับ มีเห็นไหมครับแต่วิธีการตอนก็คือเป็นการปาดเข้าไปใช่ไหมแล้วต้องเอาไม้ไป เสียบไว้เพื่อไม่ให้มันติดกันถ้าเป็นเมล็ดเรามองถึงมะขามครับ ซื้อมะขามหวานมาใช่ไหมครับเอาไปพกอย่างดีแล้วพอปลูกเป็นมะขามเปรี้ยว นะครับเขาเรียกว่าการกลายพันธุ์นะครับการเสียบยอดนะครับก็มีเสียบแบบด้านบนตรงนี้ครับที่เราเห็นกันในท้องตลาดแล้วก็เสียบข้างๆนะครับวันนี้ก็จะได้ทำเช่นกันนะครับการขยายพันธุ์ไม่ได้ยากเลยนะครับจริงๆพอคนที่เขาเป็นแล้วก็ใช้แค่มีดโกนอันเดียวก็พอครับไม่ต้องแท็บเตอร์ก็ได้แต่นั่นคือชำนาญนะครับพรุ่งนี้จะมีต้นมะม่วงครูวิจะสีให้ผมต้นมะม่วงปลูกสิบนาทีเกิดเป็นต้นเลยครับสูงสองเมตรเดี๋ยวพรุ่งนี้การเสริมรากนะครับมันเป็นวิธีการที่เราซ้อมในวันนี้แหละแต่เราจะไปใช้จริงในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะให้ฝึกได้ทำจริงจากต้นจริงเลย
แกะเลยนะครับใช้ได้แล้วแกะเลยนะครับเพราะว่า เราจะต้องนำมาออกมาใช้นะครับ สำคัญที่สุดความชื้น ผมจะบอกเลยความชื้นขุยมะพร้าวถ้าเป็นหน้าหน้านี้คือหน้าอะไรครับหน้าแล้งนะมันร้อนนะครับฝนจะไม่ตกฉะนั้นความชื้น ให้เราเช็คยังไงเออประมาณนี้ ให้เรากำแล้วให้เราให้เราใส่น้ำก่อนนะครับใส่น้ำเสร็จปุ๊บคลุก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 มีรูสองลักษณะสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือง่ายหน่อยคือแบบนี้เลย ปุ๊บ พับอย่างนี้แล้วก็กรีด วางให้อยู่ลักษณะสี่สิบห้าองศา กับกิ่งที่เราจะเฉือนหมายความว่าสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นกิ่งทาบเขาจะมีแค่รากฝอยนะครับทีนี้เวลาลมพัดลมอะไรมันก็จะล้มอ่าส่วนมาก
ให้อาจารย์ไปทดสอบต้น
แต่งได้นะครับแต่งได้ตัวนี้ก็คือมือมือตัวนี้
อ่า
เราดูก่อนนะครับด้านที่มันเสมอคือด้านไหน เราได้ก็คือด้านนี้
นี้ที่ที่เราเน้น คือจะให้เป็นภายในวันนี้คงคงจะไม่ได้ นะครับแต่พอรับทราบส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่มีเขาเรียกว่ามีพื้นฐานมาแล้วบางท่านก็ทำมาแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เรียกว่า ขยายผลเรื่องเทคนิคแล้วกันครับเทคนิคที่ประสบการณ์ที่อาจารย์เวชเคยทำมานะครับเมื่อก่อนก็ทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่พอเราทำไปบ่อยๆเราจะเกิด เกิดเทคนิคขึ้นมาใหม่ๆเทคนิคเกิดจากอะไรครับเกิดจากสิ่งที่เราทำบ่อยๆ
จุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์กับกับทุกท่านที่มามาอบรมในวันนี้เพราะว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าหลาย ๆ ท่านจะสนใจกันขนาดนี้เนาะเพราะว่ามีหลายท่านอยากเพิ่มรายชื่ออีกแต่ว่าก็ไม่รับแล้วเพราะว่าเอกสารมันเปลี่ยนไปบ่อย